กราบสวัสดีครับพี่น้องสุผู้สุคน หนอมนาคราชคนเดิมมาแล้วครับผมเว้าภาษาบ้านๆอีสานบ้านเฮาครับมื้อนี้หนอมนาคราชหยิบพระมาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันอีกเหรียญอีกรุ่นเนาะครับเนาะเป็นพระหลวงพ่อคูณปริสุทโธ วัดบ้านไร่นะครับเหรียญนี้ออกอยู่จังหวัดอุบลครับผมเป็นรุ่น ที่ดีที่สุดอีกองค์หนึ่งของจังหวัดอุบลครับผมคือรุ่น เอกอุบลนะครับรุ่นเอกอุบลครับ ในปีพ.ศ. 2538หลวงพ่อคูณอธิษฐานปลุกเสก ร่วมกับเกจิดังแห่งจังหวัดอุบลมากมายหลายองค์หลายท่านและเกจิภาคอีสานดังๆหลายองค์ครับผมในปีพ.ศ. 2538 องค์นี้ครับผมได้มา ในสภาพที่ล้างมาครับสภาพล้างนะครับ มัน แบบว่า สนิมกินเนาะครับเนาะก็เลยล้างออกมาครับผมนี่ครับสวยๆเลยครับผมด้านหลังเนาะครับเนาะด้านหลังก็จะเป็นบัวนะครับเป็นบัวกีบนะครับเนาะแต่ว่าเอกอุบลบัวนี่ก็คือบัวนี่ก็หมายถึงจังหวัดอุบลเนาะครับเนาะหมายถึงจังหวัดอุบลนะครับพี่น้อง สวยๆแล้วครับผม เหรียญนี่ก็ถือว่าเหรียญสวยพอประมาณครับผมเอามาให้ดูเอามาให้ชมกันนะครับเนาะศึกษาไปนำกันครับผมเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับเหรียญพ่อคูณปริสุทโธในปีพ.ศ. 2538ครับ นี่ครับสิลองซูมให้พี่น้องเบิ่งนะครับโอ้ประมาณนี้นะครับเนาะอาจจะบ่ค่อยชัดปานใดครับผม อาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับหลวงพ่อคูณรุ่น เอกอุบลนะครับรุ่นเอกอุบล นี่ลักษณะก็คือ ทั่วไปครับผมหลวงพ่อคูณก็สินั่งยองๆนะครับเนาะซึ่งหลายองค์หลายองค์หลายรุ่นหลวงพ่อคูณก็นั่งยองๆแบบนี้ครับผมเป็นตามสไตล์ตาม อันนี้ของหลวงพ่อนะครับเนาะ นี่ครับตรงนี้ก็เป็นไม้ขีดนะครับนี่ขีดบุหรี่ครับผม หูนี่ครับหูนี่ เจาะแบบชิดมากเจาะเล็กมากเลยครับเจาะเล็กมากเลยนะครับผมนี่ หลวงพ่อคูณปริสุทโธนะครับรุ่นเอกอุบลส่วนด้านหลังครับด้านหลังก็สิเป็น ดอกบัวเนาะครับเนาะ กลีบดอกบัวนี่คมชัดครับ นี่เขียนว่ารุ่นเอกอุบลนะครับ นี่ครับ นี่อยู่ชุ่มกินเย็นโชคดีนี่ครับผม โอ้โห สุดยอดครับ นี่ครับห่วงนี่ครับ ห่วงเล็กๆนะครับ ห่วงเล็กๆ โอ้ สวยงามครับผม น่าเก็บน่าสะสมนะครับ เป็นพระที่ดีอีกองค์หนึ่งครับนี่ โอ้โห เอกอุบลนะครับ นี่ครับ ถือว่าเป็นพระย่อยก็ว่าได้ครับเนาะ เป็นพระย่อยก็ว่าได้นะครับ พระย่อยของหลวงพ่อคูณนะครับ ในปี พ.ศ. 2538 ครับ นี่ โอ้โห นี่ครับ ลักษณะของเหรียญเนาะครับเนาะ พระย่อยของหลวงพ่อคูณ แต่น่าเก็บน่าสะสมน่าบูชานะครับ เป็นพระที่ผ่านพิธีปลุกเสกอย่างดีครับ ซึ่งผมได้มา มันก็เป็นสนิมเนาะครับเนาะ เป็นสนิมดำเบิดองค์เลยครับ หน้าตาหลวงพ่อนี่มองไม่เห็นเลยนะครับ ปิดหมด ผมก็เลยล้างครับผม ล้างง่ายๆนะครับ ผมล้างแบบง่ายๆครับผม ล้าง เอาผงชูรสล้างครับผม ผงชูรสแช่น้ำนะครับ แช่น้ำอุ่น น้ำร้อน แล้วก็แช่ลงไปครับ แล้วก็เอาพู่กันปัดออกนะครับเนาะ ก็ปัดออกประมาณนี้ครับ ปกติมันก็สิดำเบิดเลยนะครับ ดำเบิดเลยครับ มองไม่เห็นองค์หลวงปู่เลย สนิมเขียวกินเบิดครับผม ดำเขียวนี่ นี่ก็ยังเห็นขอบอยู่ครับ นี่ก็ยังเหลืออยู่นิดหน่อยนะครับ นี่ เหรียญนี้ค่อนข้างหนาครับ เหรียญนี้ค่อนข้างหนานะครับ นี่ โอ้โห ลักษณะของเหรียญก็เป็นแอ่งครับ เป็นแอ่งกระทะนะครับ มีขอบนูนขึ้นมาสูงครับ ขอบนูนสูง หลวงปู่หลวงพ่ออยู่ตรงกลางนะครับ ด้านล่างเขียนว่าหลวงพ่อคูณ ปริสุทโธ ส่วนด้านหลังครับ ด้านหลังก็เป็นกลีบ เป็นดอกบัวครับ เป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดอุบลนะครับ รุ่นเอกอุบล อยู่ชุ่มกินเย็นโชคดีนี่ครับ ยันต์รอบๆครับ โอ้โห สวยงามครับ นี่คือผมล้างมานะครับ ล้างมาเอามาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชม ห่วงเจาะน้อยๆครับ เจาะปิ้นเล็กๆครับ เป็นพระแท้นะครับ พระแท้ น่าเก็บ น่าสะสม น่าบูชาครับ ซึ่งเป็นพระย่อยของหลวงพ่อคูณ ปริสุทโธ สร้างอยู่จังหวัดอุบลนะครับ รุ่นเอกอุบล อยู่ชุ่มกินเย็นโชคดี โอ้โห สวยงามครับผม ลักษณะของพระเนาะครับเนาะ ทั่วไปของหลวงพ่อคูณ เดี๋ยวส่องให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันอีกรอบครับ นี่ครับ สภาพล้างครับ เป็นแบบนี้ครับ สภาพล้างนะครับ โอ้ สวยงาม ล้างกันออกไม่หมดหรอกครับ ยังเหลืออยู่นี่ โอ้ สภาพสวยงามครับ ไปพบไปพ้อก็เก็บสะสมไว้เด้อครับ หลวงพ่อคูณนะครับ หลวงพ่อคูณ วัดบ้านไร่ เกจิดัง แห่งจังหวัดนครราชสีมา หรือเมืองโคราชย่าโมเฮาครับผม เกจิดัง เทพเจ้าด่านขุนทดนะครับ หลวงพ่อคูณ ผมได้มาหนึ่งเหรียญ เอามาให้พี่น้อง ได้ดูได้ชมได้ศึกษากันนะครับ สวยงามก็ถือว่าเป็นพระที่สวยงาม น่าเก็บ น่าสะสม น่าบูชาครับผม หากใครศรัทธาในองค์หลวงพ่อคูณก็เก็บสะสมบูชาได้นะครับ วัตถุมงคลของหลวงพ่อคูณก็มีมากมายหลายรุ่น หนึ่งในนั้นก็คือรุ่นเอกอุบลครับผม ในปี พ.ศ. 2538 ครับ เป็นปีลึกๆ เนาะ ปีลึกๆ นะครับ ปีลึกๆ ปี พ.ศ. 2538 ก็หลายปีแล้วครับผม น่าเก็บนะครับ หากศรัทธาก็เก็บสะสมบูชาได้ครับผม นี่ครับ ลักษณะของเหรียญหนาหน่อยนะ ชอบก็เก็บเด้อครับ วัตถุมงคลของหลวงพ่อคูณมีมากมายหลายรุ่นครับ หลวงพ่อคูณก็ได้ละสังขารแล้ว ก็เหลือแต่วัตถุมงคลของหลวงพ่อคูณ ที่จะเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ หากใครศรัทธาในองค์หลวงพ่อคูณก็เก็บสะสมบูชาติดตัวเพื่อเป็นสิริมงคล หนุนโชคหนุนดวงเด้อครับ อธิษฐานจิตเอาครับ หลวงพ่อคูณศักดิ์สิทธิ์ทุกรุ่นนะครับผม อธิษฐานจิตมวลสารดีครับผม ในเหรียญนี้ครับผม เกจิอาจารย์มากมายหลายองค์หลายท่านปลุกเสก โอ้โห สุดยอดครับ ผมก็ขอฝากช่องนำเด้อครับ หนอมนาคราชคนเดิมครับ มีหยังดีๆ สิเอามาลงให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมได้ศึกษากันครับ วัตถุมงคลต่างๆ แนวทางหวยรัฐบาล ถ้ามีโอกาสก็สิเอามาลงให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันเนาะครับเนาะ มื้อนี้หนอมนาคราชคนเดิม หนอมนาคราชเมืองสุรินทร์ก็สิไปแล้วครับผม ฝากช่องนำเด้อครับผม หนอมนาคราชคนเดิมทางยูทูบ มื้อนี้ไปแล้วครับผม มื้อนี้ขอบารมีองค์หลวงพ่อคูณ จงปกปักรักษาคุ้มครองพี่น้องสู่ผู้สู่คนที่ติดตามผม ที่เบิ่งวิดีโอนี้ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ ให้พบพานแต่สิ่งดีๆ เงินไหลนอง ทองไหลมา ถูกเลขถูกหวยถูกรางวัลกันสู่ผู้สู่คนครับ สำหรับมื้อนี้หนอมนาคราชเมืองสุรินทร์ไปแล้วครับผม พบเจอกันคลิปหน้าครับ ฝากช่องด้วยนะครับ หนอมนาคราชคนเดิม สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ